สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่านนะ วันนี้นะฮะเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะ ตัวนี้ ส่วนอันนี้เป็นเลื่อยยนต์2จังหวะนะ สมมุติเป็นเครื่องตัดหญ้า411นะฮะ2จังหวะ นะ ตระกูล411นะฮะ NB 411เครื่องละประมาณเท่าไหร่อ่ะ 2,000 กว่าบาทมั้ง ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็4จังหวะ Honda แท้นะฮะ อันนี้ GX 50 GX 35นะ ถ้า GX 35อยู่ประมาณ 8,000 7,000 ถึง 8,000 นะฮะ ถ้าเป็น GX 50ก็ ประมาณ 10,000 อันนี้ 10,000 นะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนว่า 10,000 ไม่ถูกนะ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย มันทำไมแพงจังนะฮะ แหม ของเขาดีมีคุณภาพนะฮะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ ก็คือ2จังหวะ ปัญหาก็คือ ต้องใช้ auto lube นะ นี่ two stroke เห็นไหม อันนี้เป็นของอุสวาน่านะ แหม ของนอก เล่นของนอกซะด้วย นี่ two stroke oil นะ เห็นนะฮะ ก็คืออุสวาน่าเนี่ย เขาทำ เกี่ยวกับ เลื่อยยนต์ เขาเก่งเลื่อยยนต์ นะ เขาก็เลยผลิตน้ำมัน นะ น้ำมัน 2T เหมือนไดเกียวบ้านเราอ่ะ กึ่งสังเคราะห์นะตัวเนี้ย <laughs> ทักทายเข้ามาครับ ที่มันกึ่งสังเคราะห์เพราะว่ามันมีสูตรของมันอ่ะ ที่จะเคลือบผิวเครื่องยนต์2จังหวะนะ เนี่ย เครื่องตัดหญ้า2จังหวะเลื่อยยนต์2จังหวะอย่างเงี้ย สติลอ่ะนะฮะ ก็คือ สูตรของน้ำมันเนี่ย น้ำมัน 2T เมื่อก่อนสมัย KR Sotico Victor นะ สมัยนั้นต้อง Shell Advance แหมใครใส่ Shell Advance นี่ กลิ่นหอม <laughs> สาวๆ ตามหมู่บ้านนี่มองตามเลยอ่ะ ใครใช้ Shell Advance นะ เพราะว่าสมัยนั้นเป็นเครื่องยนต์2จังหวะ ฟีเวอร์ใช่ไหม เครื่องยนต์2จังหวะฟีเวอร์คิดดู อะไร NSR นะ TZ นะ TZ นี่โอ้โหวาล์วเปิดนี่ 2T ใช้น้ำมัน 2T นะTZ ก็คือสมัยนั้นน่ะมันยังไม่มีกฎหมายมลพิษมลภาวะ น้ำมัน2ทีก็เลยใช้ได้แต่ตอนนี้กฎหมายมลภาวะเฉพาะยานยนต์นะ มีบังคับใช้ เฉพาะยานยนต์นะหมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์คงไม่มีมั้งเครื่องยนต์2จังหวะเครื่องยนต์เบนซิน2จังหวะด้วยนะ <laughs> โอ้ยโคตรกินน้ำมันอ่ะนะฮะโคตรซด ประมาณนั้นเลย ทักทายเข้ามาครับ ไลฟ์สดเชียร์ขายของอยู่เชียร์ไอ้เครื่องตัดหญ้า Honda GX 35นะ คือตอนนี้ก็ให้ไลฟ์ขายของได้เฉยๆนะฮะ ก็วันนี้ก็ข้อเปรียบเทียบนะ คือไอ้2จังหวะเนี่ยมันไม่ได้ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์95อย่างเดียวนะ มันต้องใช้คู่กันน่ะ ใช้แบบเนี้ย นะฮะ แต่ไอ้4จังหวะเนี่ย มันใช้แค่แก๊สโซฮอล์ มันมีน้ำมันเครื่องของมันอยู่แล้วไง เนี่ย ในห้องแข้งข้อเหวี่ยงอ่ะมันมีน้ำมันเครื่องของมัน มันไม่ได้เอาไอ้ น้ำมัน2ทีผสมแก๊สโซฮอล์เป็น ID ไปหล่อเลี้ยง ไอ้ก้านสูบข้อเหวี่ยงนะในห้องแข้งข้อเหวี่ยงลูกปืน คือไอ้ตรงนั้นอ่ะ มันเป็นเฉพาะ2จังหวะนะ ที่ต้องมี คือมันบานปลายไปเรื่อย2จังหวะ <laughs> รายจ่ายมันเยอะนะฮะ เนี่ย คือมันเครื่องมันถูกนะตระกูล411อ่ะ NB 411คือเครื่องถูกราคาถูก ประมาณ 1,000 2,000 อ่ะประมาณแถวๆนั้น 2,700 ไหม NB 411คือเครื่องตอนเราซื้อมันถูกแต่ว่าน้ำมันเนี่ย มันมีรายจ่ายนะ <laughs> ทั้งกิน2ทีทั้งกินแก๊สโซฮอล์พร้อมกันน่ะ แล้วเสียงดังด้วย แล้วไอ้อากาศเป็นมลพิษอ่ะดม คาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปอีก <laughs> นี่แหละปัญหา อันที่หนึ่งแล้วนะจบเรื่องของน้ำมัน ต่อไปเรื่องของ กลวัฒน์การทำงาน นะ เดี๋ยวกลวัฒน์การทำงานเอา2จังหวะก่อนนะ อันนี้เป็นสมมติเป็นเครื่องตัดหญ้าตระกูล NB 411นะสีเขียว กลวัฒน์การทำงาน ข้อเหวี่ยงหมุนครึ่งรอบ หมุนไปแค่ครึ่งรอบนะข้อเหวี่ยงหมุนไปครึ่งหนึ่ง คายกระดูดอยู่พร้อมกัน ข้อเหวี่ยงหมุนไปแค่ครึ่งรอบนะ180องศา หมุนจากศูนย์ ครึ่งรอบ180องศาคายกระดูดอยู่พร้อมกันคือมันคายออกอ่ะมันจุดระเบิดแล้วแล้วก็ดูดเข้าอยู่พร้อมกัน นะ นี่แหละคือตรงนี้นะ แล้วอัดระเบิด ก็จาก180ไปถึง360องศา นะ อัดกับระเบิดอยู่ด้วยกัน จาก180ไป360ก็คือหมุนหนึ่งรอบอ่ะ หนึ่งกลวัฏอ่ะได้งานหนึ่งครั้ง นะคายดูดอยู่พร้อมกัน อัดระเบิดอยู่พร้อมกันหมุนหนึ่งรอบนะ180จนถึง360 180 360หมุนแค่หนึ่งรอบอ่ะ กินน้ำมันไปแล้ว <laughs> เนี่ย เปลืองน้ำมันไหม <laughs> นะตระกูล411นะ อันนี้สมมุติเป็นเครื่องตัดหญ้า นะ ถ้าเป็นเครื่องยนต์4จังหวะ มันก็จะมีตามระบบของมันเลย ดูดอัดระเบิดคาย อ้าวอะไรอ่ะ90องศา อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะดูดอัดระเบิดคายใช่ไหม90 180 270 300ประมาณนี้ใช่ไหม เอ้ยมันสองรอบสิ มันสองรอบมันไม่ใช่รอบเดียว <laughs> อย่างงงนะแหม ThanAthibai ยังงงเลย <laughs> มันสองรอบ อ้าว ก็อันนี้มันรอบเดียวอะ ก็มันหมุนแค่รอบเดียวเอาเดี๋ยว เอาหมุนรอบเดียว ฟาบ360นะ ไอ้นี่หมุนสองรอบอ่ะ1 360 2 360 1กลวัฏ เครื่อง4จังหวะหมุนได้ตั้งสองรอบ แหม พอพูดถึงเครื่อง4จังหวะ เจอเครื่อง6จังหวะของออดี้ นะ เอาแล้วทำไมมันต้อง6จังหวะ <laughs> เครื่องยนต์6จังหวะจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์ใหม่ ของ อะไรนะ ของปอร์เช่ไหมปอร์เช่ไม่ใช่ออดี้ ของปอร์เช่ พอร์ตอ่ะ <laughs> บ้านเราเรียกปอร์เช่บ้านเขาเรียกพอร์ต คือเครื่องยนต์มันหมุนหลายจังหวะ กว่ามันที่จะมันคือมันหมุนสองรอบอ่ะได้งานหนึ่งครั้งอ่ะ แล้วมันประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกมันใช้แต่ไอเนี่ยแก๊สโซฮอล์95อันนี้ไม่มีของใช้หมด ออโต้ลูปก็ไม่ใช้บอยคอต โอ้ยไม่ใช่ แม่ ใช้แต่ไอ้แก๊สโซฮอล์95เนี่ย ที่ตวงมาเนี่ย แล้วมันจะไม่ประหยัดได้ไงมันแค่มันหมุนได้สองรอบอ่ะ <laughs> นะ น้ำมันออโต้ลูปก็ไม่ใช้ นะก็คือ4จังหวะ งานมันคุ้มกว่า อ่ะเดี๋ยวผมเปรียบเทียบง่ายๆมองให้เป็นธรรมชาติ ในนาข้าวในไร่นาเราใน หมู่บ้านเรา ควายกับวัว นะ ควายก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ควายคือเครื่องยนต์4 จังหวะ เคยเห็นควายขึ้นจาก เขาเรียกอะไร ควายลงไปในห้วย แล้วควายจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากห้วยเนี่ยควายจะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าเราวัวเนี่ยลงไปในห้วยเนี่ยบางตัวลื่นไถลล้มแผลล้ม นะ นี่แหละคือมันถึกมันทนกล้ามเนื้อมัน กำลัง คือ torque ของมันน่ะ torque ของกำลังขาของควายเนี่ยเหมือนเครื่องยนต์4 จังหวะ แล้วกินหญ้า กินหญ้าไม่เปลืองด้วย กินหญ้าแล้วได้พลังงานสูงเหมือนเครื่องยนต์4 จังหวะนี่คือควาย นะ แล้วควายเนี่ยเวลาไปเทียมเกวียนเนี่ย คือควายเนี่ย ถึกกว่าเวลาเกวียนตกล่องอ่ะ แล้วควายเนี่ย ก็คือควายเหมือนเครื่องยนต์4 จังหวะ พอเกวียนตกล่องปุ๊บ เกวียนที่มีน้ำหนักเยอะๆแล้วควายเนี่ยสามารถดึงเกวียนนั้นขึ้นมาได้ เกวียนตกล่องลึกตก โคลนล่องลึก ควายกระชากไหวกำลังแขนกำลังขากำลังกล้ามเนื้อมหาศาล ควายก็คือเครื่องยนต์4 จังหวะ ส่วนวัว โคแหละ คือวัวเนี่ยเหมือนเครื่องยนต์2 จังหวะ กินมากินแล้วก็ผลสุดท้ายต้องขายเนื้อ <laughs> คือกำลังมันไม่ได้อ่ะ มันไม่ถึกอ่ะ <laughs> แล้วมันกินเปลือง โคมันกินเปลืองแต่ควายมันกินแล้วมันไถนาได้ด้วย อ้าว ไถนาได้เทียมเกวียนก็ได้ควายอ่ะมัน4 จังหวะ เอาไถนาก็เดินไถไปดิ ในยุคที่น้ำมันแพงก็เอาควายมาไถนาได้ สนตะพายแล้วก็ไถนานะคนโบราณก็ใช้ควายควายก็คือเครื่องยนต์4 จังหวะเหมือนเครื่องคูโบต้า เครื่องมือหมุนน่ะ เครื่องคูโบต้านะ ก็คือเครื่องยนต์4 จังหวะมันคุ้มกว่า Honda เขาก็เลยวิจัยมา ให้มันโอ้โหสมรรถนะ แล้ว4 จังหวะสายพาน timing อีก เป็นสายพาน timing นะไม่ใช่ก้านกระทุ้ง เป็นสายพานหมุนเหมือนโซ่หมุนปั่นจักรยานอ่ะ ไม่ใช่ข้อชักนะ <laughs> ไม่ใช่กี่กระตุกนะเอาเท้าเหยียบสลับกัน <laughs> อันนี้โรตารี่ <laughs> มาโรตารี่ ก็คือมันเป็นสายพาน timing อ่ะ มันจี๊ดอ่ะ โอ้ยไอดีไอเสียนี่เข้าออกเร็วปรี๊ด 7,000 รอบ 10,000 รอบต่อนาทีสบายสบาย ก็4 จังหวะเทคโนโลยีสายพาน timing ฮอนด้า จัดให้ นะ นี่3 ปีครึ่งแล้วเนี่ยเดือนเมษาวันที่11นี่4 ปี นะยังทนทุกอย่างเนี่ย อุปกรณ์ทนทานหมด ปั๊มลูกสูบปั๊ม เนี่ยปั๊มน้ำมันก็ยังดีอยู่ เห็นไหมปั๊มตัวเนี้ยกระป๋อลูกยางก็ยังไม่แตก Honda เขาวิจัยและพัฒนา วัสดุศาสตร์ได้ทนทานมาก <laughs> คือมันทนจริงๆอ่ะโอ้โห เดี๋ยวสาธิต แหมว่าจะไม่สาธิต คือเวลาสาธิตทีไรอ่ะ ไม่ชอบทำเรื่องธรรมดา ชอบทำเรื่องเหนือเหนือ แต่ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะ มันต้องทำสาธิตให้ดูนะฮะ โต๊ะเราก็โอนเอ็นซะด้วย เดี๋ยวขอวอร์มสัก2 ครั้งนะ เอ้ยวอร์มสัก5 ครั้ง ติดไม่ติดไม่รู้ ปั๊มน้ำมันขึ้นหมดยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือเรียกน้ำมันขึ้น เรียกน้ำมันหล่อลื่นนะ ขึ้นฝาวาล์วก่อน นะ คือเรียกน้ำมันให้มัน น้ำมันเครื่อง เรียกให้มันมีแรงดันแรงดูดขึ้นมาเลี้ยง หลอดวาล์วเลี้ยงก้านวาล์วเลี้ยงลูกเบี้ยวนะเมื่อกี้ แล้วก็สตาร์ท นะ ติดนะฮะเรียบร้อย อันนี้คือ4 จังหวะนะ เดี๋ยวต้องลองดู วิธีสตาร์ทที่ไม่เหมือนใคร ทำที่นี้ที่เดียว <laughs> ตีลังกาสตาร์ทอีกอ้าว เดี๋ยวว่าเราจะไม่เหนือ ไหนๆเราโชว์เหนือไปแล้ว ตีลังกาสตาร์ทเครื่องนะ <laughs> คือตัวนี้มันเป็น คาบูแผ่นไดอะแฟม คาบูเลเตอร์แบบแผ่นไดอะแฟม คือเครื่องมันตีลังกา360อ่ะ แต่มันเป็น4 จังหวะ แล้วมันไม่ดับ เหนือ 1 2 3เนี่ย มันตีลังกาสตาร์ทเครื่องได้อะ แล้วมันไม่ดับ มันเป็นคาบูแผ่นไดอะแฟรมอ่ะ เห็นไหม มันอยู่ท่าไหนมันก็ติด คือถ้าเป็น411อ่ะ2 จังหวะ NB 411ใช่ไหม2 จังหวะ คือตัวนั้นน่ะ เป็นคาบูแบบลูกลอยอ่ะ ไม่ใช่แผ่นไดอะแฟรมนะ คือคาบูลูกลอยเนี่ยเวลาตีลังกาดับนะ ตีลังกาแบบเอาแค่เอียงเอียงอ่ะ สมมติจะตัดกิ่งไม้อ่ะ เครื่องเอียงแค่นี้ดับ นึกออกไหม คือน้ำมันมันไปไม่ได้อ่ะ แล้วเครื่องเอียงขนาดนี้ยังดับ แต่ Honda ไม่ดับ ตีลังกายังสตาร์ทได้อ่ะ รอบสอง เดี๋ยวไม่ได้เห็นแล้วจะเสียใจ คือเขาเป็นเครื่อง360อยู่ในท่าไหน ก็ติดได้ คาบูเป็นคาบูแผ่นไดอะแฟรม ไม่ได้มาทำมายากลนะ <laughs> อันนี้คือของจริงนะฮะ ทักทายก็มาครับไลฟ์สดอยู่ ส่งกุหลาบก็ได้นะส่งหัวใจมาก็ได้ คนตื่นเครื่องตัดหญ้า นะ ประมาณนี้ หัวเกียร์ ก็ใหญ่มาก หัวเกียร์ได้ไหม ได้เว้ย หัวเกียร์ก็ได้นี่ เห็นไหมอันนี้ติด ไอ้เลื่อยโซ่ยนต์ นะ หัวเกียร์นี่ใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่งดี ทนและถึก เอาไว้ตัดต้นในยูคาลิปตัสนะครับทักทายเข้ามาครับ ส่งดอกไม้มาก็ได้นะครับ <laughs> คือหัวเกียร์ยิ่งใหญ่ยิ่งดีมันทนและถึก คือปกติเราเจออุปสรรคอะ เนี่ยใน หญ้าข้างบ้านอะมันไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรอะ เนี่ยต้นกระถินอย่างเงี้ย มันต้องเจออยู่แล้วอะ บ้านเราเป็นบ้านแบบ ออกชนบทอะ เห็นไหม ต้นกระถินเพียบอะ แล้วเครื่องตัดหญ้าเอามาตัดหญ้าอย่างเดียวมันไม่มีหรอก วัวเขาเดินผ่านเขาก็ รับประทานไปด้วยแหละมันก็ โล่งเตียนไปเองนะฮะ คือเครื่องตัดหญ้าส่วนใหญ่มันจะ สาธารณประโยชน์เลยนะ <laughs> สาธารณประโยชน์ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ก็วันนี้เชียร์ของนะ Honda GX 35ตีลังกาก็ยังติดเครื่องได้ เครื่องยนต์หมุน2รอบนะ4จังหวะ หมุน2รอบ ใช้แต่น้ำมันแก๊สโซฮอล์ไม่ใช้ 2T ออโต้ลูปนะ ทน เครื่องยนต์2จังหวะนะ สมมติเครื่องตัดหญ้า2จังหวะ หมุน1ล้านรอบ1ล้านรอบนะแต่เครื่องตัดหญ้า4จังหวะ หมุน500,000รอบเฮ้ย มันต่างกันเยอะเลยนะ เครื่องตัดหญ้าสมมติเป็น411หมุน1ล้านรอบ แต่ตัวเนี้ย หมุนแค่500,000รอบอ่ะ เฮ้ยทำไมมันประหยัดขนาดนั้นน่ะ เอ้า ก็ไอ้นี่มันหมุนเร็วกว่า <laughs> คือรอบมันเร็วกว่า มันจัดก็จริง รอบมันเยอะกว่า1ล้านรอบ แต่ไอเนี่ย มันหมุน2รอบแล้วได้งาน1ครั้งอ่ะ รอบมันไม่ได้จัดเท่าตัวเนี้ย มันหมุนแค่500,000รอบ อันนี้ซีลข้อแข็งอ่ะ ซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะตระกูล NB 411อ่ะอันเนี้ยยังไม่เป็นไรเลย เพราะมันหมุนน้อยกว่า คือมัน torque มันเยอะ แล้วมันหมุนน้อยกว่า มันหมุนแค่500,000รอบ อันนี้หมุน1ล้านรอบนะ แล้วซีลข้อเหวี่ยงรั่วนะ NB 411คือเงินคุณน้อยก็จริงอ่ะ แต่อนาคตไม่สดใส ทั้งกินค่าน้ำมัน ทั้งเครื่องอาจจะพังเร็วปีหนึ่งปีกว่าก็รวนแล้วนะ คือผมเชียร์4จังหวะนะ วันนี้จบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ วันนี้สวัสดีครับ ฝากไว้นะครับผม